เรื่องราวมันเป็นจังใดเอื้อยเว้าให้น้องๆฟังแหน่
พี่ขโมยเขามาหาเอื้อยอยู่ในห้อง บอกว่าน้ำปากมือ ให้เอื้อยบงน้ำอยู่มือให้ แต่ว่าพี่ขโมย ลูบกอดเอื้อยน้องหลา
เอา
แต่ว่าตอนนี้ เอื้อยจันสีเอื้อยภาวินีพี่ขโมยพี่กพลพี่คำพัน กำลังสินำเรื่องนี้ไปกราบทูลต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ ทราบว่าเดน้องหลา เอื้อยต้องเฝ้าไปแก้หน้ากับเสด็จพ่อเสด็จแม่
จังสันน้องก็ฟาวไปเถอะเนาะเอื้อย
ป้าน้องลาป้า
สัวเจ็ดทีดีเจ็ดครั้งคำโบราณเพิ่นเว้าว่า อนิจจังอวัตสังขาราบ่แม่นของเที่ยงมันมันหันปีนแล้วเปลี่ยนแปลง คันมีมืดแล้วก็แจ้งดำก็เล่ามีข่าว ซาตาเฮาถอยลงให้คอยทนเด้อเอาไว้ พาสิทธิ์ไข่ควนหู องค์บรมครูเพิ่นยังได้สอนสร้าง ถือขันติวิริยะมันสิเห็นบันดอกบอนปลาย ถึงสิดีสวหายอย่ามีจืดจางถอย อดสาพอยยินดีคู่สู่ทั้งสองกรรม ผู้ฟังเอ้ยไผผู้ทำความหายไผหลังสนองต่อ ไผทำชอบแล้วนั้น บุญสิอยู่ ว่าเมื่อหารู้ ย แฟนแฟน น้อง
รัชนีวันเอ๋ย แสงมณีไปสู่รบสงครามลายมือว่าท่านเห็นขึ้นตาว พี่เป็นห่วงแสงมณีสละเกินน้องลา
เสด็จพี่เอ๋ยส่วนน้องนี่ก็เป็นห่วงคือกันโดนนานแล้วเด้ที่ไปสงครามข่าวข่าวกับบอมา
ทหารได้เดี่ยวมาส่งข่าวกับบ่มี
เสด็จพี่
ว่าจังใดน้อง
น้องคิดว่าจังซีมันสิถึกหรือผิดน้องคิดว่าอยากให้เสด็จพี่เนี่ยใส่อำมาตย์นำเสบียงไปส่งแล้วก็ไป สอบถามเมืองข่าวน้ำนะสิว่าจังใด
ท่านคิดว่าจังสันพี่กับบ่คิดขัดน้องลาเอ้ย
เอา เสียงผู้ใดไห้มาล่ะเสด็จพี่
ทำประไทยเย็นๆเสด็จพี่
นี่คำหอยเนี่ย
กับพงกับบันเด้อ
อ้าว คำหอยตัวนั้นนะ
เสียพี่ประทายยังไงกันล่ะ นี่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วพี่ก็ปล่อยรับบ่ได้พี่ก็ปล่อย
คำพ้นคำ
นี่เรื่องอัน
รับบ่ได้
พัน
ทำใจเอาพระเจ้าค่ะ
คำหอย เป็นอย่างลูกเป็นอย่างคือจังห้องไห้มาจังสันผู้ใดเหตุอย่างลูก
เสียพ่อเสียแม่
ฮะ
ซอยลูกเนี่ยพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้ข้าหมอยอับอายขายชินะข้าหมอยว่ามีมงจะอยู่ในจุดยืนในสังคมแล้วพระเจ้าค่ะ
เอา
มีเรื่องอย่างเกิดขึ้นคำหอยฮะ
เป็นอย่างลูกมีเรื่องอย่างเว่าให้พ่อกับแม่ฟังมึงดูลูก
เสียแม่ เมื่อคืนนี้ข้าหมอยยางพันของน้องสาวิตรีไป อยู่ๆนี่น้องสาวิตรีเอิ้นข้าหมอยเข้าไปหาได้เสด็จแม่
ฮะ สาวิตรีเนี่ยนะเอิ้นคำหอยเข้าไปหา
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
น้องสาวิตรีเอิ้นข้าหมอยเข้าไปหา ข้าหมอยก็นึกว่าน้องสาวิตรีมีธุระหรือไม่เรื่องเดือดร้อน เดี๋ยวความเป็นห่วงข้าหมอย ข้าหมอยก็เลยเปิดประตูแล้วเอายางเข้าไป ข้าหมอยท่านได้อาปากพ่อคำเสียพอ
เป็นอย่างคำหอย
อยู่ๆน้องสาวิตรีก็เล่นมากอด
ฮะ
มาบุกบังข้าหมอยต่อหน้าต่อตาพระเจ้าค่ะ
สาวิตรีกอดคำหอย
ความจริง
คำหอย
แม่ละพระเจ้าค่ะ
คำหอยเว้าอีหยังก็ไป
มันเป็นไปได้อยุติลูก
สาวิตรีเขาเป็นชายาของแสงมณีเขาเซตแบบนั้นเดี๋ยวจังไหนฮะ
เสร็จพอ ข้าหอยมีพยานนะพระเจ้าค่ะ ถามข้ามพันข้ามพ้นเมืองพระเจ้าค่ะเสร็จพอ
ว่าจังไหนคำพัน
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ในตอนนั้นเองคำพล กำลังชมเดือนชมดาวอยู่เสด็จพ่อเสด็จแม่
ชมเดือนชมดาว
หูได้ยินเสด็จพี่คำหอย ห้องตะโกนออกมาขอความช่วยเหลือ ด้วยความเป็นห่วงของคำพลเอง คำพลจึงเป่าเล็ดไปเสด็จพ่อเสด็จแม่ พอจะถึงห้องสาวิตรีเท่านั้น คำพลเห็นเสด็จพ่อเสด็จแม่คำพลเห็นพระเจ้าค่ะ
เห็นอย่างคำพล
เห็นอย่างลูก
คำพลเห็น สาวิตรีกอดเสด็จพี่คำหอยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
พระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เสด็จพี่
มันสิเป็นไปได้แบบใด
คำพันนี่เห็นเต็มสองตาเลยพระยาค่ะเสด็จ
มันเป็นไปได้อีหลีติลูก
มันเป็นไปแล้วเสด็จแม่
โอ้ เสด็จ
แม่ยังบ่เสือแล้วหรอกก็ ลองถามพี่สาวแท้ๆของสาวิตรีเบิ่งพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จ
ถามจันสีมาเลยพระเจ้าค่ะพระองค์
ว่าจังใดจันสี
ทูล
จันสีมันเป็นความจริงติลูกจันสีเห็นเหตุการณ์ติลูกฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ว่าจังไหน
จันสีเนี่ยเป็นเอื้อยแท้ๆของสาวิตรี เอื้อยเนี่ยก็ย่อมปกป้องน้องแม่นบ่เพคะแต่ในเมื่อน้องเฮ็ดผิดน่ะน้องเฮ็ดผิดนะเสด็จแม่จันสีนี่ก็ต้องให้ความยุติธรรม องค์ชายคำหอย จันสีน่ะเห็นกับตาว่าสาวิตรีน่ะกอดองค์ชายคำหอยปกปั้มโอ้ย
เห็นบ่เสด็จพ่อเสด็จแม่
เสด็จ
หมายความ
มันเป็นไปได้จังใดกัน
เจ้าก็เห็นคือกันว่าแม่จันสี
เห็นไหมคะเห็นค่ะ
คิดให้ดีนะจันสี
แน่ใจนะจันสี
แน่ใจ1,000,000%ค่ะ
เอาละ เรื่องนี้ความจริง มันเกิดขึ้นอยู่กับสาวิตรี เดี๋ยวเราสิถามสาวิตรีมึง
พ่อกับแม่
หากเรา ตัดสินลงไปแล้วก็ มันความยุติธรรมกับสิบ่มีเดี๋ยวเราสิเอิ้นสาวิตรีมาตัดสินเอง
เอิ้นมาถามเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
พ่อกับแม่สิฟังความข้างเดียวบ่ได้รอถามออกจากปากสาวิตรีก่อนนะลูกนะ
เอิ้นมาเลย
สาวิตรีเอ้ย ออกมาหาพ่อกับแม่ดูลูก สาวิตรีมา
ถวายบังคมไปค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สาวิตรี เมื่อกี้ คำหอย คำพลคำพัน เขามากราบทูลพ่อกับแม่ว่า สาวิตรีนะ ไปกอดกันกับคำหอยเนี่ย เรื่องเล่าความจริงเป็นจะไหนว่าให้พ่อฟัง
แมนบ่ลูก
เมื่อแม่นความจริงนะไปค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
บ่ได้แมนความจริง แล้วความจริงมันเป็นจังไดแล้วลูกว่าให้พ่อกับแม่ฟังมึงดูสาวิตรีเว้ามาลูกเว้ามา
ในขณะที่สาวิตรีกำลังนอนอยู่ในห้อง พี่คำหอยได้เข้าไปหา บอกว่าน้ำปากมือ ให้สาวิตรีบองน้ำอยู่มือให้ แต่ว่าพี่คำหอย ลูบกอดสาวิตรีไปกับเสด็จพ่อเสด็จแม่
คำหอย
เป็นความจริงนะพะยะค่ะ
ใส่ว่าน้ำปักมือเจ้านั่นฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ อย่าเฝ้าฟังความสาวิตรี ทั้งสองพระองค์คิดแล้วก็ได้ตองกันดีว่า สิ่งที่สาวิตรีว่าเป็นความจริงหรือไม่ เสด็จแม่ก็น่าจะรู้ดีว่าคำหอยคนนี้ บ่เคยทำการทำงาน ทุกเมื่อสว่าไม่ได้หลับแล้วก็นอนทั้งสามคนนี้
แม่แล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่
แล้วเป็นอย่างสั่นคือจังได้ไปให้เขาบ้องน้ำให้ฮะ
เสด็จแม่ บ้องน้ำไม่ยังกันล่ะคำหอยบ่เคยทำงาน เพื่อความบริสุทธิ์ใจของลูก เสด็จแม่ทอดพระเนตรดังมา เมื่อลูกนี่มีหนามบ่พระเจ้า
สำรวจมึงดูรัชนี
เอาแม่สิตรวจเบิ่งว่ามีหนามจริงหรือบ่
ถ้าเกิดว่ามีหนาม เสด็จแม่ต้องจัดการพ่อเงี้ยคนนี้หนีจากบ้านจากเมืองเขานะพระเจ้าค่ะ
แน่นอน
สำรวจเมืองสิริวัล
ทอดพระเนตรดีๆเสด็จแม่ มีบอกพระเจ้าค่ะ น้ำมีบอกเสด็จแม่
บ่มีเพคะเสด็จพี่ำกับบ่มีเพคะ
บ่มีน้
บ่มีน้ำแล้วล่อนนะคำว่ามาจากไสกันล่ะ ว่าลูกนี่ไปให้บ้องน้ำอยู่มือ แล้วแต่สองบ่งจะตัดสินใจพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ แต่ที่สาวิตรีเรามาเป็นความจริงนะเพคะ
นางทูลความเท็จเสด็จแม่
สาวิตรีมีพยานนะเพคะเสด็จพ่อเสด็จ
แล้วได้ตอนนั้น สาวิตรีนั่งกันกับไผ่แน่ลูกฮะ
สาวิตรีนอนอยู่กับน้องๆเพคะ
นอนอยู่กับน้องๆแล้วพวกเจ้าเห็นเหตุการณ์อย่างบ่ลูกฮะ
น้อง เห็นบ่ลูก
นอนหลับ
ว่านอนหลับเสด็จพ่อ
หลับกันหมดทุกคน
นอนหลับหมดทุกคน
ห่วงแต่ความหลับความนอน
โอ้ย
เฮ็ดจังไดล่ะทีนี้มัน
เสด็จพี่
หลายปากมันหักคิ้วกอมอ
สาวิตรี ถ้ามันเป็นจังซี่แล้วแม่คงสิซอยเจ้าบ่ได้
เสด็จแม่
สำหรับคำหอยเขามีหลักฐานพยาน แล้วแต่พ่อเจ้าสิตัดสินใจนะ
สาวิตรีถึกใส่หลายนะเพคะ
สาวิตรี ให้พ่อถามสาวิตรีนะลูก สาวิตรีมาอยู่ในเมืองนำพอ สาวิตรีมีความสุขดีอยู่บ่ลูก
มีความสุขเพคะเสด็จพ่อ
พ่อกับแม่ ฮักสาวิตรี เหมือนกับลูกในอุทธรของพ่อกับแม่ แต่แค่แสงมานี่ ไปสู่รบสงคราม อีกบ่กี่มือเขาก็สิกลับมา แต่มึงก็ลึกทำงามหนาจังเลย
เสด็จพ่อ
เอามาเลยเสด็จพ่อ
มึงเฮ็ดลงไปได้แบบไหนสาวิตรี
บ่รักดี
สาวิตรีถึงใจหลายนะเพคะ
คำหอย เขาเป็นน้องชายของแสงมานี่ แต่มึงก็คิดสัวจังไหน
สงสารน้องเสด็จพ่อ
เกียรติให้มาเลือกซึ่ง อย่าพึ่งกล่าวความว่าจริงโอ้
มันมาจริงเขาสิว่าบ่ฮะ
สำหรับตัวของนาง บ่สัวซ้ำนกเปิ้น
เฮ็ดแบบนี้เขาบอกว่าคนสัวบ่ฮะ
ขนาดเขาจับได้นะเสด็จพ่อ
ผู้ไหลปากแข็ง
ลูกว่าเคยคิดชั่วเอาความสัวเข้ามาเป็น
เลี้ยงเสียเขาสูงเขาสาร
พออย่าแข็งใจคิด ว่าลูกที่ทำ
มันทำไปแล้วเสด็จ
แต่มึงก็ทำไปแล้ว
มันทำไปแล้ว
เขานะพระเจ้าค่ะ
ไว้ในใจสีห้อง ของนางมอบให้พี่
มอบให้คำหอยติสาวิตรี
พี่จังไหนว่าแม่ให้คำหอยเลย
ชั่ว ชีวิต ใจนางมีแต่ บ่ไม้ มังดอกเปลี่ยนแปลง พ่อแม่
สาวิตรี
เสด็จพ่อเสด็จแม่ไปค่ะ
มึงไม่ยังสเกต
สาวิตรีคนนี้ จงรักภักดีต่อไปแสงมานี่ บ่เคยคิดนอกใจนะเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มึงยังมีหน้ามาบอกอีกเหรอว่ามาค่ายนอกใจแสงมานี่ แล้วสิ่งมึงทำมือนี่นะมันหมายความว่าแบบไหนฮะ
เสด็จพี่
ถึงใจลายไปค่ะ
อีสาวิตรี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เสด็จพี่เพคะ เรื่องนี้นั่นสาวิตรีทำงามหนา หูฮอดใสอายฮอดหัน
อายที่สุดแล้วพระเจ้าค่ะ
ไฟฟ้าประชานาราชติฉินนินทาใด เสด็จพี่
แม่นแล้ว
เลี้ยงไว้บ่ได้แล้วเพคะ
ไล่หนีเสด็จพ่อ
ฟังเราให้ดี นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป มึงสิหนีไปใส่ก็ไป
เสด็จพ่อ
หนีกลับบ้านกลับเมืองมึงไป บ้านเมืองแห่งนี้ขอต้อนรับมึงอีกแล้ว
แล้วเสด็จสาวิตรี กับน้องๆไปอยู่ใส่ไปก็เสด็จพ่อ
แล้วแต่พวกสูสิไปตายใส่ หากพวกสูมึงยกออกไป
เสด็จพ่อ
เชิญหอบกระโหลกหนาพวกสูไปตายในบ้านนาตาลของพ่อกับแม่สกุลไป
เสด็จพ่อ
จันสี
จันสี
ค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เรื่องนี้ ขอมอบให้จันสีจัดการนะลูกนะ
โอ้ได้แล้วเพคะ
อย่าให้ผู้หญิงอัปปีคนนี้
ก็เอาลูก
มาอยู่ในบ้านในเมืองของพ่ออีกต่อไปจัดการเลยจันสี
ค่ะ
ตามนั้นนะจันสีนะ
อยู่ดีๆมากๆดีเว้ย ชอบหาเรื่องหาเล่า
แล้วคุณจันสี เจ้าไม่ยังจะสั่งศิลาน้องเจ้าเฝ้าสั่งเฝ้าล่า หมดธุระของเราแล้ว เชิญคุยกันเองก็แล้วกัน
เอ้ยจันสีไอ้พาวินี
น่าสงสาร
เอ้ยจันสี ต้องซอยสาวิตรีกับน้องเนี่ยเอ้ย สาวิตรีถึกใส่ลายสาวิตรีถึกพี่ขโมยใส่ลายไปซะ
โถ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 น้องรักของพี่ บ่น่าเลย บ่น่าเลย บ่น่าเลยอีหลี
เอ้ยจันสี
มึงเห็ดงามหนาปะเนี่ยมึงยังสิมาขอความเห็นใจจากกูยุติฮะอีสาวิตรีมึงจำได้บ่ฮะว่ามึงน่ะเคยเห็ดเอียงกับกูไปคนอย่างอีจันสีน่ะกูแค้นบ่ลืมเว้ย
เอ้ยจันสี
จากนี้ต่อไปมึงก็โดนเฉดหัวออกจากพระราชวัง <laughs> แสงมานี่กลับมา แสงมานี่ก็สิได้เสพสุขกับจันสี
เอ้ยจันสี
<laughs> ในที่สุด
มึงกับพวกกู ตัดขาดกันจากการเป็นพี่เป็นน้องโว้ย
ไอ้พาวินี ก็ได้ ขันอยากตัดขาดสาวิตรีตัดขาดก็ได้ แต่ว่าก่อนสิไป ให้สาวิตรีบอกน้ำเจ้าความไม่ได้ไอ้จันสีไอ้พาวินี
ว่าอย่างมึงสิสั่งอย่างวะ
เอ้ยจันสีเอ้ยก่อนสิออกจากบ้านน้องขอสั่งในจากความ ขันพี่แสงมณีกลับให้ลูกตำเอาเด้อเอ้ย
แน่นอน
บ่ต้องถามบ่ต้องเว้าเอาให้สมใจโตเด้ออยากได้ผัวเพิ่น ขันแม่นของเท้าสัน ให้เอาไหม นั่นทางน้ำ อีเวน
ปาด
เพื่อจะซื้อไอ้พาเวนี้ในเมื่อบ่ให้อยู่สาวิตรีกับน้องบ่อยู่ก็ได้กลับไปอยู่บ้านนาตาลเฮา ภาษาพี่กับน้อง คัดตัดได้สาวิตรีก็ตัดได้คือกันเอ้ย
ไปมึงไม่ต้องมาเถียงกูไป มาทางไหนสุเฝ้าไปทางนั้น
ไปแม่เฮา ขณะสันเฮาไปทนองลาปะ
ไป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 กลับมาสุมพาเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ฤดูกาลขันผ่านภาย หลายพรรษาเวลาเปลี่ยนออกจากวันมาเป็นเดือนเลื่อนเป็นปีพันจ่อพอโสนั้นดอกเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวนี้นั่นสมมุติว่าเป็นเดือนสามฟ้าคำล้ำเป็นทั้งฝนเปิดปองลางเป็นทั้งน้ำต้นไม้งามก็เลยแห้ง หัวลมแห้งขั้นเดานี้ ตกเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าค่อยฝนหำย่อยแผ่นสุธา ฮอดเดือนหกเน้อแม่ป่าหญ้าปงอ่อนเอาคุยกัดเอานาคไปจำวัดบวชเลี้ยนขั้นเขียนลู กะประมาณเดือน10ค่อยเพิ่นเอาบุญเข้าสาก เดือน11ออกพรรษาลาพระเจ้ากฐินเข้าสู่วัดว่า เดือน12เนาะแม่ป้าฮอดระวังดอกแห้มปลายกฐินไหวกะลงนาเกี่ยวเข้าดอกกะเลยแล้ว สาลิกามันบินแสวเข้าในหน้าพวมเหลืองแก่ พวกย่าพอ พวกย่าแม่เกี่ยวเขาดอกแล้วควยบักตู้ลามใส่เฟียง หันเข้ามาต่อเรื่อง พวกจำเรื่องล้อสดาบหันโสตามารอหลับทานผู้ฟังอยู่ทาง ใต้
พ่อมันเอ้ยเกิดมาโดนก็เลยเท่าหลายปีก็ว่าแจ โลกชลามาแวมาถามข่าวอยู่เรื่อยแลงเศร้าจมบ่เศร้า แม้นว่าเฮาสิเว้ามันกะบ่หัวซาสังขารสังขารเปื่อยพังหนังเนื้อ บ่มีเหลือไปใดความตายเป็นที่จอดหอดหันสูดบางแล้วบ่มีฟืนว่าสุดฟัน ไผคือกันมันสุดหันมันหนีตายบ่ได้ดอกเป็นสีศอกยาวและกว้างประมาณได้เมตรปลาย ผ้าดวงมันขี่ลายขวนดวงมันขี่ลายเปไปเขาท่านนำซ้ำมีนำเขาไฟจีเผาเฮาซ้ำ เฮามาทำบุญสา ซ้ำพังหันใจใด ใจยังหันบ่ตันลมมาจุลาเทินสิสวย บาดเฮาตายแล้วหมอดมวย เขาย่อมวนเขาใส่ไฟ พี่น้องเอ๋ย
แม่เฒ่าเอ้ย ลูกเขาออกจากบ้านไปยามปูบ่ขึ้นกลับ ว่าสิไปบ่โดนว่าสิมาหับพ่อกับแม่เป็นหยังคือบ่เห็นมาสันเด
บ่แม่นลูกสาวน่ะลืมเฮาแล้วบ่นัดกันไว้ว่าสิไป2-3 มือนี่มันก็ตั้งว่าโดนแล้วพอเฒ่าเอ้ยคิดฮอดลูกก็ทอกัน
ก็นั่นตีหรือเพิ่นมาหลอกมาลวงเฮาลูกเขยพญาของเฮาก็บ่เห็นเว้าว่าจังใดมื้อนี้บ้าข่อยว่าจังซี่เด้
ว่าจังไดล่ะพอมัน
เฮาจะอยู่ถ่อบ้านเฮาไปยามลูกเฮาซะ
เอาก็พ่อดีตัวมือวานนี่เฮาไปแย่ไข่หมูแดงไว้
ได้เนาะ
ว่าสิไปต้อนจันสีฝากลูกสาวเฮามันแหงมากเนาะ
มันเคยกิน ถ้าจังสั่นไปข่อยสิพาเจ้าเข้าวังถามคนไปหาลูกเขยเฮาลูกสาวเฮาไปเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไปที่พ่อมัน
สองผัวเมียขั้นเตรียมต่าง หวังสีไปขั้นถามหาลูกสาวเจ้าอยู่บ้านเพิ่น มีสิ่งของขั้นเรียบร้อยเอาได้กะตาเสือ
ได้หลายอยู่
จันสีเอ้ย สาวิตีขั้นลูกลาบ่เห็นเจ้าดอกขึ้นกับสองคนตากับยายเข้าสู่เมืองไปหาเจ้า จูงกันไว้ไว้ฝ่าวสองผัวเมียลงบ้านก่อน เข้าในวังถามหาลูกผู้ลาจันสีเกลอยู่บนใด เอามายาย ไปเท่าไป
เป็นจังสี่ละพี่น้อง คนจำทองอุทาหรณ์เป็นคำสอนในนอนแข้งสั่งแบ่งชนกะวนวาย บ่ถือไผ่กะไข่บางสูดหนทางพ่อลางแล ความถูกน้ำออกสำแดง ไม่ลำเส้งย่อมถือปั๊มเขาเที่ยวย้ำจนต่ำเซิง บอนได้หลบเอิงเมือง ยังหู้เบิงอามาถม แนวผักขมบ่มีคือสั่งเบื่อขินสนิมหาย คนจนตายอยู่ในบ้านหาว่าเป็นจันทานเลยขี่ข้านไปถามเรื่อง คนรวยตาย ฟังเสียงเครื่องติดประกาศญาติพี่น้องเชิญเชิญจองทรงสการ คนจนตาย แม่แต่พระอยู่บ้านก็ยังอ่านไปทางค่าย เที่ยวมนหลายจนชิงชังฐานังเนมแต่เงินลอย ยามเคยแขนบ้าหอย เหตุน้ำบุญไปลอยลอยเลยไปจอยบ่ได้เพิ่ง เศรษฐีตาย มีแผนเบิง แต่ทั้งถึงหอดหยาดน้ำเที่ยวถามสี่ตั้งสี่หน ปฏิมักแต่ภาคตน เหลาเที่ยวบนพระคาถาว่ากุจจาสารนังได้ดังเพี้ยนปะเลียนเก่า ปวงชนเฮาสังมีสั้นคนคือกันตั้งห้อยมือ คนจนตายพาเอ็นตื่น มนเหมือนขึ้นกับบ่อเตียงฟังเสียงห้องเอินดาโยม เป็นไห้ลาย นั่นแม่หลวงตาอม เล้าเที่ยวจมมาเพียนหัวบอกกับตัวผู้เน้นนอนไปส่งพรให้โยมบา เป็นหนทางที่วางไว้ คือสังคมอันมีภัยผมบ่ได้ประนามเพิ่น ผู้ทำดีต้องสรรเสริญผู้ทำเกินต้องใส่ลาย ความหมายนี้ ให้ที่ทวน โอ้ยแฟนแฟน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่